สวัสดีครับท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดนะครับ งานบุญบั้งไฟ
ลำดับต่อไปนะคะจากเทศบาลโพนค่ะเทศบาลตำบลโพนนะคะท่าน ทองมีสาทองค่ะ ขอซองของท่าน ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ ค่ะ ท่านทนายนิติธรขันพงศ์ค่ะมอบเงินสนับสนุนนะคะ ว่าที่ผู้สมัครสจค่ะค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านวินยูขันพงศ์ค่ะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนิคมค่ะและก็ในส่วนของ ของโรงเรียนนาสินวลค่ะแต้มแต้มขอซองของโรงเรียนนาสินวลให้ท่านผอด้วยค่ะอยู่ในอยู่ในกระเป๋า ค่ะและก็ลำดับต่อไปนะคะท่านผอสมจิตกันประสานค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนาสินวลโสตสายวิทยาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของนางรำนะคะโซนที่หนึ่งขอเป็นการแสดงก่อนเลยนะคะนางรำพร้อมหรือยังคะ
อืม
เราเรานางป้ายเราจะ
เดี๋ยวจะพาพ่อมันออกของเขานะ
เราจะยืนตรงนั้นก่อนใช่ไหมคะ นางป้ายอยากพักไหม
มันออกไลฟ์สดเดี๋ยวเออ
มีเก้าอี้ให้นางป้ายของเราไหมคะเดี๋ยวฉีกออกมาให้เห็นของขบวนก่อนค่ะ เอาเอาขบวนของเราขยับไปข้างหลังใช่ไหมคะ ได้ไหมแต่รถจอดแล้วนะคะ หรือหรือว่าจะ อ่ะเริ่มเริ่มตรงที่เลยค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องขยับนะคะเดี๋ยวทาง ท่านจะได้ชมนะคะ ค่ะ ขอเครื่องเสียงของชุดขบวนนางรำนะคะในโซนที่หนึ่งนะคะหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะเราจะใช้ระยะเวลาในการรำสิบนาทีนะคะ สิบ สิบห้านาทีนะคะอ่ะเอาให้จบทั้งสามเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวป้ายขึ้นมาขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งสามทั้งทั้งหมดทุกป้ายเลยก็ได้ค่ะจะได้ไม่บังกันนะคะน้องๆที่เสียสละสิทธิ์ อ่ะป้ายไปเหยียบข้างๆว่างั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นนางรำหรือเฉียงไปทางนู้นก็ได้ลูกเฉียงไปทางนู้นนะคะ อ่ะป้ายเฉียงไปทางนู้นค่ะอ่า ได้เลยค่ะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะนางรำให้สัญญาณเครื่องเสียงเลยนะคะ
อืม จบจ้อย อีกผลงานเพลงหนึ่งครับต่อไปครับ อีกผลงานเพลงหนึ่งครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ค่ะ การแสดง